ทุกคนครับคือวิวนี้นะครับผมบอกเลยสวยมากเลยครับอย่างกับเมืองจีนโบราณที่เราเคยดูในหนังกันเลยครับผม
สวัสดีครับ baby วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดโบราณที่ชื่อว่า Zhujiajao ที่ Shanghai นะครับเขาเป็นตลาดชุมชนริมน้ำที่มีอายุมากกว่า 1,700 ปีครับ หน้าตลาดมีของขายเยอะมากครับก่อนอื่นขอไปเช็คเครื่องมือทำครัวก่อนเลย การเดินทางมาที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับแต่ผมเนี่ยนั่งดีดีหรือแท็กซี่มาเลยครับใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับค่าเสียหาย 900 บาทถ้าใครมาเป็นกลุ่มหรือหมู่คณะนะครับ 3-4 คนก็หารกันไปเลยครับสะดวกดี ร้านแรกที่ผมอยากไปลองนะครับอยู่ทางเข้าตลาดเลยครับผมเป็นบ๊ะจ่างครับมาเมืองจีนก็ต้องลองสิครับแต่ร้านนี้นะครับเหมือนจะเป็นแค่ข้าวเหนียวเนาะแล้วก็ซีอิ๊วแล้วก็มีหมูครับผมไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยฮะรสชาติดีครับหอมนุ่มแล้วก็ตัวหมูเนี่ยเปื่อยละลายในปากเลยครับผมนี่เขาก็แกะให้ผมทานนะขอถ่ายรูปสักแชะหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ feeling ตลาดนี้นะครับก็เหมือนเป็นตลาดย้อนยุคคล้ายๆกับตลาดน้ำบ้านเราเลยครับผมนะมีอาหารเพียบเลยผมมาวันเสาร์นะครับของก็จะคึกคักจะแน่นกว่าวันธรรมดาครับแต่ก็จะมาพร้อมคนด้วยนะนี่ผมลองชิมบวยครับบวยที่เมืองจีนคือที่สุดครับแม่ sample ข้าวเหนียวกับบวยไปแล้วขอพาทุกคนไปชมวิวบ้างดีกว่าอยากจะบอกเลยว่าเมืองจีนมันสวยแบบนี้ครับคือมันจะมีวิวที่อลังการงานสร้าง ตัวจริงอะสวยกว่าในคลิปนี้เยอะมากเลยครับ เห็นแล้วทำให้ผมอยากไปเมืองจีนเมืองอื่นเลยครับมีเมืองไหนแนะนำทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ baby
ทุกคนครับคือวิวนี้นะครับผมบอกเลยสวยมากเลยครับอย่างกับเมืองจีนโบราณที่เราเคยดูในหนังกันเลยครับผม
และสาวๆคนไหนนะครับเป็นสายถ่ายรูปให้มาเช้าๆหน่อยครับมาเช่าชุดแต่งตัวนอกจากนั้นยังมีบริการแต่งหน้าทำผมถ่ายรูปโอ้โห คือรับประกันได้รูปสวยแน่นอนครับ นอกจากมาถ่ายรูปแล้วเนี่ยทุกคนสามารถเช่าเรือนะครับแล้วก็นั่งเรือชมวิวได้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะเป็นเหมาเป็นชั่วโมงหรือเส้นทางอะไรก็ว่าไปนะครับแต่สำหรับผมแล้วนะได้เดินเที่ยวเนี่ยก็ฟินแล้วครับผมแถมมีอาหารข้างทางเนี่ยเพียบเลยครับ เดี๋ยวมาชิมอาหารกันต่อดีกว่าครับมีร้านนี้นะครับเขาทำของทอดอยู่น่ากินมากผมยังไม่รู้เลยครับว่าอะไรอยู่ข้างในนะครับเหมือนเป็นแป้งแล้วก็มีผักอยู่ด้านในเป็นประเภทหัวนะ เดี๋ยวถามผู้รู้ดีกว่าว่าอันนี้คืออะไรครับด้านในผมว่าน่าจะเป็นรากบัวนะไม่ชัวร์จริงๆครับผม แต่ที่ชัวร์จริงๆนะครับที่ผมชอบมากเลยก็คือ Scallion Pancake นะครับภาษาอังกฤษเขาทับศัพท์ว่าแพนเค้กแต่ความจริงผมว่าเหมือนโรตีซะมากกว่านะครับโรตีอบโอ่งไส้ต้นหอมนะครับอร่อยดีครับแป้งกรอบๆเจอทีไรก็ต้องซื้อทานนะครับแล้วเขาก็โรยงามาด้วย เดินทานมาเยอะแล้วหลายคนสงสัยว่ามีร้านนั่งหรือเปล่าคือมีเพียบเลยครับผมเมนูที่ผมสั่งนะครับเป็นปลาทอดซอสมะเขือเทศครับทุกคนปลากรอบๆซอสมะเขือเทศฉ่ำๆเป็นสไตล์จีนนะครับอร่อยมากเลยกินเปล่าๆก็ดีแต่ผมเนี่ยสั่งข้าวผัดมากินคู่ด้วยครับแล้วก็ตักซอสมะเขือเทศอ่ะใส่ข้าวผัดหน่อยโอ้โหฟินไปเลยครับ
จานนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือปลาไหลผัดกระเทียมครับผมเป็นเมนู local ของที่นี่เลยนะครับ ซึ่งเวลาทานน่ะต้องระวังก้างสักหน่อยนะครับผม
คือปลาไหลเขานุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับอร่อยมากเลย ทุกคนครับมาเที่ยวตามผมได้นะครับ One Day Trip ไม่ไกลจากตัวเมือง Shanghai ครับชุมชนตลาดน้ำโบราณ Zhujiajao ลองมาเที่ยวกันดูนะครับผมสนุกมากเลยครับวิวสวยสุดๆ
ครับผมขอลาทุกคนไปกับบรรยากาศนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ